สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมินจะพามาชมรถกระบะแคปนะครับคันนี้แต่งครบจบในคันเดียวนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max Blue Power นะครับคันนี้เป็นตัวสเปคแคปนะครับหรือว่าตัวประตูแคปนั่นเองนะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับรถคันนี้ราคานะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้นะครับรถสีเทานะครับรถสีเดิมจากโรงงานนะครับกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Isuzu มาให้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัว Z นะครับมีไฟ Daylight มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับด้านล่างก็มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้ครบนะครับลูกค้าคันนี้สภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันนะครับว่าทำอะไรมาให้บ้างนะครับคันนี้ เปลี่ยนล้อแม็กมาให้ทั้งสี่ล้อนะครับเป็นแม็กวิลขอบสิบแปดสีดำปัดเงานะครับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับมีฝาครอบมาให้ด้วยนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับลูกค้าถัดมาด้านบนนะครับเป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีสีดำตัดด้านล่างตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เปิดประตู สีเดียวกันกับตัวรถนะครับประตูก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า ด้านหลังนะครับก็เป็นล้อแม็ก เช่นเดียวกันนะครับเป็นแม็กวิลขอบสิบแปดนะครับสีดำปัดเงาสวยๆเลยนะครับมาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟเบรก ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับ ที่เปิดกระบะนะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีกล้องมองหลังนะครับมาให้นะครับขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับกล้องจะติดอัตโนมัตินะครับ ที่เปิดกระบะด้านท้ายนะครับก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับตัวกระบะด้านท้ายก็มีน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับผู้หญิงเปิดได้ปกติเลยนะครับลูกค้าคันนี้เปลี่ยนท่อมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับจะให้ฟังเสียงท่อกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีลูกค้า หน้าร้านนะครับเข้ามาดูรถกับเซลสั้นนะครับเป็นคนดูแลนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของตัวรถกันต่อนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ อ่าเปิดประตูแคบออกมานะครับคันนี้ภายในนะครับจะคุมไปด้วยโทนสีดำนะครับแล้วก็คันนี้ได้เบาะหนังนะครับลูกค้าเบาะด้านหน้านะครับได้เป็นเบาะหนังนะด้านหลังก็เบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูประตูกันก่อนนะครับประตูฝั่งคนขับมีที่ลดกระจกนะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับมีที่ล็อกกระจกมีที่ล็อกประตูนะครับ ตรงนี้นะครับเข็มขัดนิรภัยก็สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับแล้วก็สภาพตัวเข็มขัดนะครับใหม่มากนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูปีรถกันนะครับปีรถนะครับออกจากศูนย์นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับปีแท้จากโรงงานนะครับคันนี้แล้วก็ ตรงนี้จะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะครับที่จะเปิดประตูก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับด้านขวามือของตัวพวงมาลัยนะครับจะมีที่ปรับระดับไฟด้านหน้านะครับสามารถปรับระดับได้นะครับถัดมาตรงนี้นะครับจะมีช่องวางแก้วน้ำซ่อนอยู่นะครับเรากดลงไปเล็กน้อยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงออกมาอีกทีนึงนะครับลูกค้าแล้วก็ช่องแอร์นะครับช่องแอร์ตัวกรอบมันจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงปรับตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับใสๆตรงนี้เลยนะครับช่องลมไร้ฝ้ามีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงคอนโซลนะครับจะเป็น หนังนะครับจะเป็นหนังไม่ใช่พลาสติกนะครับจับดูรู้เลยนะครับเป็นหนังเย็บด้วยตะเข็บด้ายขาวนะครับเป็นหนังทั้งคอนโซลเลยนะครับตัว Z นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพวงมาลัยหนังสีดำตัดด้วยตัวโครเมียมเล็กน้อยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านมี cruise control นะครับแล้วก็ตัวปรับ เมนูตรงหน้าปัดตรงนี้นะครับเมนูเป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็จะเป็นเข็มมาให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการปรับ เครื่องเล่นเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลือกเมนูได้นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกตินะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับถือว่าขับน้อยมากนะครับลูกค้าแล้วก็วงกลมด้านซ้ายมือจะเป็นตัววัดรอบเครื่องนะครับตรงกลางจะเป็นหน้าจอดิจิตอลบอก ค่าสถานะของตัวรถนะครับเราสามารถปรับเลือกดูได้เลยนะครับลูกค้าสามารถตั้ง ทริปนะครับได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ ของตัวเครื่องยนต์นะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นปริมาณของน้ำมันมีอุณหภูมิภายนอกตัวรถมีนาฬิกาบอกเวลามาให้เรียบร้อยนะครับด้าน ขวามือนะครับก็จะเป็น ความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาชมคอนโซลตรงกลางนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับมีช่องเก็บของหนึ่งช่องนะครับแล้วก็มีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับกดใช้งานได้ปกติเลยนะครับด้านล่างจะเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอสีนะครับลูกค้าสามารถ ตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับกล้อง Wi-Fi Bluetooth การแสดงผลเสียงระบบนะครับ สามารถปรับได้ทุกอันนะครับลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดมาให้นะครับแล้วก็สามารถกดตรงพวงมาลัยได้ด้วยนะครับด้านล่างจะเป็นระบบแอร์นะครับระบบแอร์นะครับสามารถปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับปรับความแรงของพัดลมได้สี่ระดับแล้วก็ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ด้วยนะครับตรงนี้ เวลาเปิดแอร์นะครับถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับจะออกแค่ลมนะครับแต่แอร์ไม่เย็นถ้าเรากดลงไปมีไฟขึ้นมานะครับแอร์จะเย็นปกตินะครับลูกค้าด้านล่างก็จะมี ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี มาให้อย่างละหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับด้านล่าง จะมีช่องวางของมาให้นะครับ วางโทรศัพท์มือถือ วางกระเป๋าเงินนะครับ ของจิปาถะก็สามารถวางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่หัวเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ หัวเกียร์สวยมากนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะครับ ลูกค้าอ่ะเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ดึงสลักตรงนี้ขึ้นนะครับ ตามตัว ที่ ตามตัวหัวเกียร์เลยนะครับ ดึงสลักขึ้นผลักไปด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ดันขึ้นด้านบน เวลารถเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะมีเสียงเตือน สาม ครั้ง แล้วก็หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า เกียร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเกียร์นะครับ ถัดมาเบรกมือ เบรกมือก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ ล็อกล้ออยู่ปกตินะครับ ไม่มีรถไหลแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ มีมาให้สองช่องที่พักแขนเป็นหุ้มหนังสีดำนะครับ ตัวที่พักแขนจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ตัวหัวเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเปิดออกเป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับ ลูกค้า โอเค หากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ รถแต่งซิ่งนะครับ แต่งสวยนะครับ แอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้รถเป็นตัว Z นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดใหม่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้า แล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับ แล้วก็มี แล้วแล้วก็สามารถทักเพจ Facebook นะครับ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครมาได้เลยนะครับ มีทีมแอดมินนะครับ คอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เวลาคุยกับเซลล์นะครับ หากลูกค้าคุยจบแล้วสนใจจองรถนะครับ การจองมี สอง วิธีนะครับ วิธีแรก จองเงินสดนะครับ จองเงินสดแล้วก็เซลล์ก็จะเขียนบิลจองให้นะครับ วิธีที่สองนะครับ โอนจองผ่านบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ เวลาการโอนจองนะครับ ต้องโอนมาเป็นชื่อบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะครับ หากลูกค้าโอนจองมาเป็นชื่อเซลล์หรือชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับ หากมีปัญหามาในภายหลังนะครับ ทางบริษัทเรานะครับ ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แท้ทุกคันไม่มีกอนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ